งั้น
อ๋อเพลงแง่
โอ้ยแงนโอเคเพลงแงนนะคะ
เพลงแง่ อ่านมีด้วยแล้วเพลงแง่
ใครพิมพ์เนาะเพลงแงนใครพิมพ์คะชื่ออะไรพี่เขาชื่ออะไรคนพิมพ์อ่ะ คนพิมพ์ชื่ออะไรคะ
อ่านออกด้วยเหรอ
อ่านออกเลย
เก่งแท้
ทำหน้า
เฮ้เฮ้
ดูก็ขำ
คืนนาได้ไม่ยก
ไม่ถูก
เอา
ใส่เอวอย่างเดียวพอ
เต้น
หลานยายก็ใส่ตูด
พี่กองเต้นท่าไหนพี่กองเต้นท่าไหน
พี่ก้องเต้นตอนไหนพี่ก้องสอน
พี่กองสอนท่าไหนบ้าง
จำได้ป่ะ เฮ้ย โอ้ยก้องสอนตอนไหน
พี่ก้องทำได้ไหม
พี่ก็จำไม่ได้
ไม่เคยจำไม่ได้
แล้วยายเต้นแบบไหนอ่ะ
ยายเต้นแบบไหน
ยายก็ต้องเอวมาสิยาย
ยายก็ต้องเร็วมา
เอวมาโอ้โห
นี่ ยายโอ้
ยายเต้นแรงขนาดนี้เลยอ่ะ
ยายเต้นแรงมากเลย
บอกเขาเต้นนี่ทายายไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยไหลมาไหลมาเฮ้ยเฮ้ย
ทายายแบบนี้เหรอ
แต่หนูต้องมีกระ
อ๋อ
แต่พี่ก้องต้องมีกระบองก่อนนะ
เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำหน้า เฮ้ย
น้องข้าวหอมน่ารักจังเลย
<laughs>
อ่านหนังสือเก่งจังเลยค่ะน้องข้าวหอม
อ่านหนังสือเก่งมาก
หนูอายุเท่าไหร่นะย้ำอีกที
สี่ขว
4 ขว
บ
ขวบ
บ
ไม่ใช่4 ขวดนะคะ
4 ขวบว้าไม่ใช่4
4 ขวบ
ขวดนะ4 ขวบ
โอเคโอเคพูดผิดใช่ไหมคะ
สี่ขวบนี่เมาเลยสี่ขวบ
เมาไหม4 ขวดเมาเลยนะคะ
เฮ้ย ดนตรีอินเดียมาแล้วอินเดียต้องไงถ้าอินเดีย
ไปไหม
ไอเดียก็ใส่เอวเนี่ย
ถ้าอินเดีย
ใส่เอวด้วย
ไม่ใช่ท่าเดียวต้องแบบนี้
อ๋ออินเดียอ๋อพ่อป้าสอนใช่ไหมลูก
อ๋อ
ว่ากะทิสอนนะคะ
ป้ากะทิสอนอย่าลืมขายของนะลูกของไปเต้นนะลูกนะไม่ได้ขายเต้นนะลูก
เออขายของหน่อย อ่ะอันนี้ปลาตะเพียน
ขายของให้แม่ด้วย
อันนี้ปลา
ค่ะ
ปลา
ตะเพียนค่ะ
ถุงละ
ตะเพียน
ถุงละ
70 บาทค่
70
70 บาทค่ะ
ะ อุ้ยนี่ปลาส้มปลานิลมาใหม่
ส้มปลานิลมาใหม่
อันนี้ ปลาส้มปลานิลมาใหม่
80 บาทค่ะ
80 บาทค่ะ
ปลาร้าปลานิลก็มีนะคะ
ปลาปลานิล
ปลานิลมาแล้วนะคะ
มาใหม่แล้ว
80เหมือนกัน
อุ้ย
อืม
เอาแม่ไปรัวๆเลยนะ
ปลาส้มฟักก็มีนะคะ
ส้มผักก็มีนะคะ
ปลาร้าปลาจีนปลาส้มปลาจีนมีครบ
สั่งได้เลยค่ะ
สั่งได้เลย inbox มาทางเพจน้องข้าวหอมเลยนะครับน้องข้าวหอมวาไรตี้
พี่ก้อง
ฮะ
ใครไลน์มานะ
สนใจแต่เสียงเพลง
ใครไลน์มา
ไม่มีไม่มี
เมื่อกี้ เพลง
4 ขวบคุยเก่งจังเลยลูก4 ขวบเข้าโรงเรียนหรือยังคะ
หนูเข้าโรงเรียนยัง
ใกล้จะเข้าแล้วครับเปิดเทอมนี้แล้วค่ะ
หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ
อ๋อ
หนูอยู่โรงเรียนอนุบาลเทพสถิตค่ะ
อนุบาลเทพสถิต
หนูเข้าอนุบาลอะไร
อนุบาล2
อ๋ออยู่อนุบาลสองเลย
ไม่ค่อยชัดเลยค่ะ เสียงหรือว่าภาพชัด เสียงหรือว่าภาพไม่ชัด
ไม่รู้ ชัดอยู่มั้งอ่ะ อ่ะมีน้องข้าวจะขอเพลงอะไรไหมอีกสักเพลงหนึ่งแล้วเราค่อยพัก